สวัสดีครับ ผมทัศน์ฟอร์ดรุ่งเจริญนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกระบะ Ford Ranger นะครับ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ย นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูรถกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกระบะแคปราคาประหยัดสุดนะครับผม ราคาปกติอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่วันนี้มาจัดโปรโมชั่นในราคาพิเศษเลยนะครับ เหลือแค่ ห้าแสนสามหมื่นสองพัน นะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ชุดแต่ง จะซื้อในราคาปกตินะครับ ชุดแต่งที่จะแต่งให้ก็จะประกอบไปด้วยซุ้มล้อแบบหมุด หก นิ้วนะครับ แม็กยางขอบ สิบเจ็ด นะครับผม เป็นยางฮันคุก พร้อมกับโช้คอัพของ Profender นะครับผม อันนี้ยกสูง สาม นิ้วนะครับ ก็จะ มีความสูงเท่ากับกระบะ เอ็กซ์ แอล Plus เลยนะครับผม ซุ้มล้อก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ พร้อมแม็กยาง กระบะตัวเตี้ย แต่เรามาอัพ ให้เป็นกระบะยกสูง นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจแบบนี้ก็ใช้เงินดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าสนใจในราคาปกติไม่ต้องแต่งก็ลดจากราคาปกติไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ เหลือ ห้าแสนสามหมื่นสองพัน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง อุปกรณ์ตกแต่งมาตรฐานครบนะครับผม ภายในของห้องโดยสารก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผม เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม หน้าจอสวยงามนะครับผม Open Cab เปิดได้ เก้าสิบ องศานะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ อย่าลืมนะครับว่าเป็นกระบะราคาพิเศษนะครับ จัดโปรโมชั่นในเดือนนี้ ลด หนึ่งแสน บาทจากราคาปกตินะครับผม ราคาปกติอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาท จัดโปรโมชั่นเหลือในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท หรือจะเลือกโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งในราคาปกติ ใช้เงินดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้ตาม นะครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้รถรุ่นนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ติดตามเพจของเรานะครับ เพจของ ฟอร์ด รุ่งเจริญพลัสสาขา เทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ